สายพระธรรมบ่ยุบหย่อ ยังเสริมหน่อแนวแหนง สืบทอดแพงพิถนอมกอมกลมเกลียวฟัน สายพระพุทธมูลเชื่อคือเดิมบ่หลุดลา สายศรัทธาบ่เสื่อมเศร้า ธรรมพระเจ้าบ่เสื่อมสูญแท้ดาย คันสิเที่ยวทางเวิ้งให้หาฮ่มบังหัว คันสิเที่ยวทางไกลไถ่ถงให้มีพร้อม คันสิไปทางหน้าให้หาทิงบั้งใหญ่ ใส่น้ำไว้เต็มบั้งซาแล้วจั่งค่อยไป ทิงนั้นเพิ่นว่าไว้บั้งใหญ่คือโตเฮา อันวัฏสงสารใหญ่ยาวคาวเยิน กองบุญสร้างกุศลแฮ่คิดหำ ทางหน้าพุ้นยังสิกว้างกว่าหลัง ศีลเป็นฮ่มกั้งคันอยู่ฮ่มบังหัว ทานนั้นเป็นเสบียงไถ่ถงให้มีพร้อม ถึงสิไกลยาวเยินภาวนาตักน้ำใส่ ไกลปานใดก็บ่ย้าน ทิงนั้นได้ตื่มเต็มซาแล้ว เมื่อพุทธศาสนาล่วงมาได้ 2500 โลกาสิไหวหวั่น คนสิตายอายุสั้น พระอินทร์นั้นใส่กรรม กะสิค้ำอยู่ได้ตั้งแต่ผู้มีศีล อินทร์หังมานิมิตใส่กรรมนำฮ้าย กายไปถึงภายหน้าหลายปีผัดแห่งกิ่ว คนสิหิวฮอดข้าวตีปุ้นวุ่นวาย ทุกมื้อนี้ถึงที่กลียุค อุคลุกเมืองคนทั่วแดนหนฮ้อน ไฟมันไล่กันไหม้ ประชาชนพ้นโลก คนที่ทุกข์โศกฮ้อนหมองไหม้อยู่บ่เย็น เว้นแต่ผู้เข้าส้นสามฮ่มโพธิ์สี จั่งสิมีความสุขอยู่เย็นไปหน้า ฟังเอาเด้อลุงป้าอาวอาพ่อแม่ ปลาซิวสิได้ไล่สวบแข้หนีไปซ่อนอยู่หลืบหิน เขียดอีโม่สิได้เต้นขึ้นขี่คองู หนูสิไล่กัดแมวแล่นวนจนเป็นบ้า หมาไปท้าชนช้างค้างเฮือนจนว่าลั่น จักจั่นมันผัดมาฮ่ำฮ้องเดือนอ้ายก่อนฤดู ยามเมื่อคิดยากหยุ่งคุ้งคังคาติด พบปัญหาชีวิตทรุดโทรมโซยฮ้าย อันตรายหลายด้านมารตำตีนำ เงินคำเบิดหมอดเสี้ยง เสียงเย้ยยำประจาน ท่านอย่าได้โศกเศร้าเหงาง่วมผิดหวัง ชีวิตยังบ่ทันตายให้ตื่นตัวเตือนสะดุ้ง มุ่งมาดหมายมโนมั่นแข็งขันสะกันแก่น ลุกขึ้นแล่นหันจั่นจั่น หมั่นเพียรบ่ค้าน ภายหน้าหากสิดีดอกนา มื้อนี้มืดแปดด้าน ปัญญาท่านหากใสสี ในหัวมีมันสมองให้คิดตองวิจัยแจ้ง มื้อนี้มัวหมองแห้ง เมามึนมุนอัง ความหวังยังอยู่หน้า ภูผาบ่กีดกั้น อย่าคิดสั้นบั่นทอน